คุณยายห้าแผ่นดินอายุยืนหนึ่งร้อยปีเผยเคล็ดไม่ลับสุขภาพจิตดีร่างกายก็ดี คุณยายห้าแผ่นดินอายุยืนหนึ่งร้อยปีเผยเคล็ดลับสุขภาพจิตดีร่างกายก็ดีลูกเผยกินอาหารพื้นบ้านทั่วไปตามประสาชาวบ้าน ที่บ้านพังขว้างกลางต่อพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพบยายแพ้ววัยหนึ่งร้อยปีสี่เดือนอายุยืนที่สุดในตำบลสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงแม้ดวงตาจะไม่ไม่ค่อยเห็นแต่หูและประสาทความจำยังดีพูดคุยโต้ตอบรู้เรื่องเผยเคล็ดไม่ลับอายุยืนสุขภาพจิตดีร่างกายก็ดีตาม หากจะกล่าวถึงผู้คนในปัจจุบันนี้อายุขัยก็ไม่ค่อยจะมากสักเท่าไหร่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างจากอาการป่วยบ้างเป็นเหตุให้จากไปก่อนวัยอันควร แต่ที่จังหวัดสกลนครยังมีคุณยายท่านหนึ่งที่ถือว่าอายุยืนยาวคือนางหนูแพ้วฐานทองดีอายุหนึ่งร้อยปีสี่เดือนชาวบ้านพังขว้างกลางต่อพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเกิดวันที่สิบกันยายนสองพันสี่ร้อยหกสิบหกหรือเกิดในรัชกาลที่หกตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันอาศัยอยู่กับลูกสาวและลูกเขยที่คอยดูแลอย่างดีล่าสุดวันที่สองมกราคมเพิ่งได้รับรางวัลผู้ที่มีอายุหนึ่งร้อย
ปี
ขึ้นไปในด้านผู้ที่รักษาสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงจากสมาคมผู้สูงอายุในพระราชินูปถัมภ์ โดยคุณยายมีชื่อเล่นว่าคุณยายแพ้วซึ่งคุณยายยังได้ยินพูดคุยโต้ตอบรู้เรื่องได้เป็นอย่างดีแต่ด้วยความชราภาพดวงตานั้นมองเห็นเลือนลางส่วนการเดินเพิ่งจะได้ให้คนช่วยพยุงเหมือนตอนอายุเก้าสิบเก้าปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือลูกสาวบอกว่าคุณยายไม่ได้เคร่งเรื่องการรับประทานอาหารแบบสุขภาพเท่าใดนัก ก็รับประทานอาหารพื้นบ้านทั่วไปตามประสาชาวบ้านเช่นต้มแกงป่นนึ่งและทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นแต่เน้นอาหารอ่อนลงที่คุณยายแข็งแรงเพราะอดีตนั้นคุณยายทำไร่ทำสวนเลี้ยงชีพถือเป็นการออกกำลังกายในตัว โดยเฉพาะเคล็ดไม่ลับคือสุขภาพจิตดีไม่เครียดดูแลทั่วไปแค่นี้ร่างกายก็ไม่ทรุดโทรมจึงทำให้ป่วยน้อยมากที่สำคัญเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะสามีเสียชีวิตไปก่อนแต่ก็สามารถเลี้ยงลูกถึงหกคนโดยหนึ่งในหกก็รับราชการครูด้วย โดยยายแพ้วให้พรในโอกาสปีใหม่ให้ทุกๆคนอายุยืนเหมือนยายไม่เจ็บไม่จนตลอดปีนี้และปีต่อๆไปโดยคุณยายถือว่าเป็นบุคคลคนห้า
แผ่นดิน